何が相手だって構わない。誰にも。
สวัสดีครับผมอยู่กับผมนะรีวิวนี้ก็ผมวันนี้อยู่กับช่วงรีวิวของเล่น วันนี้จะมารีวิวเจ้านี่กันเลยนั่นก็คือ DX เกคิอัตสึไดโอ ซึ่งบอกได้ว่ากล่องนี้เป็น DX ของขบวนการนินนินเจอร์นะครับผมดูสภาพกล่องกับของจริงนี่สินค้าในกล่องกล่องตัวใหญ่กับตัวมันอีก นะในกล่องก็จะมีนี่ให้เลยนะครับผม รายละเอียดนะฮะ ตามนี้เดี๋ยวผมจะให้ย้ายไปดูรายละเอียดชัดๆแล้วก็ดูด้านหลังนี้ กล้องอาจจะดูไม่ชัดเท่าไหร่นะครับผมเพราะฉะนั้นเราตัดฉากไปดูแบบเต็มๆดีกว่าไปโอเคประมาณนี้นี่คือกล่องนะฮะดู อ่าประมาณนี้รูป เป็นหุ่นยนต์ตัวที่สองนะถ้าจำไม่ผิดถ้าไม่ใช่ชูริเคนจินนะครับผมนั่นเป็นตัวที่สามนั่นแหละ นะฮะแล้วก็ด้านบนจะมีอย่างนี้นี่มีร่างโชซิสึด้วยนะฮะก็จะมี อะไรเนี่ยมีโฮโอมารุนะฮะ เกนบุมารุมาโกยมารุแพนด้ามารุเซริวมารุแล้วก็เบียโกะมารุนะครับผมมาดูด้านหลัง ดูด้านข้างก่อน เออไอคนนี้เป็นคนใช้ตัวนี้คนนี้ตัวนี้ใช้ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นะครับผม แล้วก็แถมชูริเคนมาดันชูริเคนไม่ใช่ DX เหมือนเป็นกาชาปองไม่มีไฟนะครับผม โอเค นี่อลังการเวอร์วังเหลือเกิน นะฮะสามารถเอาชูริเคนไปเล่นกับดาบนินเจอร์ได้นะครับผมแล้วก็มี ตัว อะไรวะเขาเรียกว่าอะไรวะ เป็นตัวยิงออกมาเนี่ยเออแต่ว่าในกล่องอ่ะมันมีแค่อันเดียวมีแค่ไอเนี่ยไอที่เหลือหายไปไหนไม่รู้นะฮะอยากรู้จริงๆ ถ้าเขาดูคลิปก็อยากรู้นะพี่มันหายไปไหนวะ นะครับผมโอเคเรามาดูส่วนของหุ่น DX กันต่อเลยไปอ่าก็มีประมาณนี้มีหกตัวนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาถอดชิ้นส่วนกันออกนะฮะว่ามีตัวไหนบ้างโอเคไปดูกันเลยอ่าในกล่องก็จะมีประมาณนี้มีทั้งหมดเจ็ดชิ้นด้วยกันนะครับผมมาดูตัวแรกเลยดีกว่า นี่ตัวแรกเป็นโฮโอมารุนะฮะเป็นหงแดง เป็นหงไฟของอากาดิเจอร์นะครับผม อ่าก็ดูสวยงามเสียดายไม่มีขานะขาไม่มีเนี่ยขามัน เออมีน้อยว่ะโอเคตัวต่อไปดีกว่านะครับผมมา เซริวมารุเป็นมังกรนะฮะเข้าคอนเซปต์เท่จริง ครับผมไอ้ทุกตัวในนี้จะสีธีมเดียวกันหมดเลยสีส้มกับสีน้ำเงินแต่จะแตกต่างที่มีสัญลักษณ์ของแต่ละตัวนะครับผม รถมอเตอร์ไซค์มังกรเออเท่ดีฮะล้อก็เลื่อนได้ มานี้ ลื่นสไลด์ไถสไลด์ปืดนะฮะไม่ต้องเข้าใจความหมายหรอก ตัวต่อมาเบียโกะนะเป็นเสือ รถล้อก็ลื่นนะฮะเบียโกะ เป็นของชิโรนินเจอร์นะครับผม ลื่นไม่ลื่นไม่รู้ เฮ้ยหลุด <laughs> จะหลุดขอบโต๊ะละ เออก็เลื่อนอยู่ตัวต่อมา ตัวนี้เลยนี่ตัวเล็กสุด มาโกยมารุเป็นปลานะครับผมเป็นมอเตอร์ไซค์น่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์นะไม่ก็เป็นปลาธรรมดาแหละ มีล้อเหมือนกัน ต่อไปครับผมแพนด้ามารุ อ่าตัวนี้เป็น หมีแพนด้าเฮลิคอปเตอร์นะครับเพราะตัวนี้มันหมุนได้ เออเหมือนชูริเคนเป๊ะเลยนะฮะนี่ หมุนได้นะฮะแล้วก็มีล้อถลายได้ทุกตัวเลย แล้วนี่เสียงจะแปลกกว่าตัวอื่นเนาะ โอเคต่อมาเอาตัวใหญ่สุดเลยมา เกนบุมารุเป็นเต่านะของคินินเจอร์ นะผมตามสัญลักษณ์เลยนี่แล้วก็มีไอตัวใส่ยิงยิงยิงแล้วก็หมุน นะแต่ของไม่ครบก็เลยรีวิวได้เท่านี้นะครับผม มานี้ นะมีหัวมีหน้าหุ่นยนต์ในโผล่มา โอเคอันสุดท้าย ชูริเคนนะครับผมนินชูริเคนนะกล้องซูมหน่อยนะไอตัวนี้ก็เป็นกาชาปองเลยนะไม่ใช่ DX ถ้า DX หมุนนี้ปุ๊บมันจะมีไฟมาแต่เป็นสติ๊กเกอร์แล้วก็เล่นได้โดยไม่ต้องที่ใส่ดาบกดไปเลยจะมีปุ่มนี้กดอยู่นะนี่นี่ เขาก็กดไปเลย อ่าประมาณนี้ต่อไปเลยจะมีมันเจ็ดเสียงครับผม มาดูทีละเสียงกันเมื่อกี้เป็นเสียงแรกนะเสียงต่อมาเลยนะครับผม อ่าโฮโอมารุเสียงต่อมา อ่าเซริวมารุเสียงต่อมา อ่าเซริวและเสียงต่อมา เบโกะนะฮะ อ่าแพนด้านะฮะ มาโกยแล้ว โอเคแล้วก็วนมาเสียงเดิม เสียงจะออกมาตรงนี้ลำโพงสามจุดแล้วก็ง้างหน้ากันได้ เสียดายไม่มีดาบไอ้นินเจอร์นะก็ยังขาด ตังอยู่นิดหนึ่งก็ใครโดเนทมาได้จะซื้อมารีวิวแน่นอนนะครับผมจะเก่าละโอเคเรามาเริ่มกันรวมร่างเลยดีกว่า มาอันดับแรก เอาตัวนี้ก่อนเลยตัวแรกนะฮะมันจะเห็นหน้าสุดแล้วมันเด่นสุดเพราะมันเป็นส่วนตรงตัวนะครับผม นะก็ ภาพอันนี้ อ่า แล้วก็ดึงลงมาแล้วก็พับลงมานะก็ได้ประมาณนี้นะครับผมนะแล้วก็ส่วนขาส่วนขานี่จะเป็นตัวแพนด้า กับตัวบิ๊กโกเบียโก นะครับผม แล้วก็ทำการพับทั้งสองตัวอย่างนี้ อ่าง่ายๆเลยนะครับผม หนึ่งนะฮะ สองนะฮะเราจะเอาแพนด้าอยู่ฝั่งไหนหรือเอาเบียโกะอยู่ฝั่งไหนก็ได้นะครับผม แต่ผมจะเอาตามเนื้อเรื่องนะครับผมเพราะฉะนั้นแพนด้าจะอยู่ฝั่งนี้แล้วก็อยู่ฝั่งนี้นะครับผม มันใส่ได้หมดนั่นแหละแต่ผมจะใส่ตามเนื้อเรื่องแล้วกันนะฮะ ก็ใส่ไปเลยง่ายๆ จึบจึบ นะประมาณนี้ อ่าได้ตั้งแล้วแล้วผมก็มาส่วนต่อมาเลย เบียโกะไม่ใช่เบียโกะดิมาโกยนะครับผมติดอยู่ฝั่งนี้ นะ อ่ามานี้แล้วก็ นี่เซริวมาติดอยู่ตรงนี้ อ่าดูละแล้วก็สุดท้ายเอาเจ้าโฮโอเนี่ยมาติดด้านหลังแต่จะต้องติดด้วยในการที่ดึง ตัวติดมาก่อน ดึงออกมาปุ๊บจะเป็นงี้นะอ่าแล้วก็พับหน้าลงไป อ่าดีดไปเลย <laughs> นะครับผมแล้วก็ ชูริเคนมาติดนะฮะตอนติดก็จะมีไฟเออไม่ใช่มีไฟมีเสียง นะตอนลมร่างหุ่นยนต์นะครับผมดัดกล้องแป๊บ อ่าให้เห็นอ่าประมาณนี้นะฮะแล้วก็ติดเข้าไปเลยแต่ว่า เราจะติดเจ้าตัวนี้ก่อน แล้วก็พับปีก แล้วก็งอหัวนก งอหัวให้เป็นท่าอย่างนี้แล้วก็งอหัวมา อ่าแล้วก็ติดชูริเคนไปก่อน เราจะยังไม่ติดให้แน่นๆเพราะว่าเราจะทำให้มันมีเสียงนะ ก็ติดอย่างนี้ไปเลย ตรงนี้ก็ติดอย่างนี้ อ่าแล้วก็เอาตัวนี้ มันจะมีตรงช่องให้หนีบชูริเคนนะตรงนี้ อ่าหนีบงี้แล้วก็ ดัดแป๊บหนึ่งนะจะได้ประมาณนี้แล้วก็กดลงไป ว้าเท่เท่ นะแล้วก็สามารถกดอีกรอบได้ก็จะเป็นเสียง อีกทีหนึ่ง อ้าวกดไม่ลง <laughs> เออ อ่าเอาเราเรามาขยับจุดต่างๆของหุ่นดูนะครับ โอเคมาดูจุดขยับต่างๆกันนะฮะก็ขยับได้ทั่วไปเลย ขยับได้ทั่วแต่นี้ถ้าดันไปหลังสุดจะหลุดอย่างนี้เลยนะครับผมก็เล่นปุ๊บก็หลุดปั๊บนะฮะ อันนี้คือดันหมุนได้ไม่เท่าไหร่แต่ถ้าอันนี้น่าจะหมุนได้นะฮะมันจะหมุนอย่างนี้ได้เลย ไม่หลุดไหมตัวเมื่อกี้ไม่รู้เพราะอะไร อาจจะตัวเพราะว่าตัวนี้มันโค้งมากเกินไปเพราะว่าชิ้นส่วนดันงี้ใช่ไหมแล้วก็เสียบไปอย่างนี้ นะอย่าคิดลึก <laughs> มันติดอย่างนี้จริงๆนะ เออแล้วก็ตรงขาเป็นไง พับได้เดินอย่างนี้ นะพับด้านหลังได้ไหมได้เหมือนกันพับอย่างนี้ก็ได้ <laughs> เอออย่างนี้ก็ได้ แล้วก็พับนี้ได้อีก นะฮะเออเท่ดี นะฮะตรงหัวก็หมุนไม่ได้นะครับผม ก็มาดูด้านหลังกันโอเคเมื่อกี้ด้านหน้าด้านหลัง เออก็ดูเรียบร้อยอยู่นะฮะไอ้ตรงนี้ก็อย่างที่ผมบอกนะฮะมันจะมีกระสุนเป็นรูป นินจาทั้งหกใส่นี้แต่ผม ไม่รู้ว่าคนส่งมาให้มันหายไปไหนตัวหนึ่งไม่ใช่ตัวหนึ่งสิ ห้าตัวเหลืออยู่ตัวเดียวซึ่งผมก็หาไม่เจอก็หายเหมือนกันนะครับผม ก็ไม่รู้หายไปไหนแต่ว่ามันหมุนได้เหมือนกันเราจะมาดูตรงนี้กัน ดูนะถ้าบิดนี้ปุ๊บ จะเป็นงี้ เออถ้าบิดอย่างนี้คือไอตัวนั้นมันในมันจะพุ่งออกมาแต่มันหายนะไม่รู้คนส่งเข้าไปไว้ไหนก็ผม โอเคนะครับผมก็เป็นอย่างนั้นครับสำหรับการรีวิวในครั้งนี้ครับผมซึ่งเป็นการรีวิวที่ค่อนข้างงงงักๆหน่อยนะเพราะว่า เป็นการรีวิว DX หุ่นยนต์ชิ้นแรกของผมเลยที่เป็น DX นะครับผมก็ขอบคุณช่อง The Master Studio มากๆนะครับผมที่ ให้รางวัลนี้มานะฮะผมเล่นกิจกรรมกับเขาได้รางวัลมาก็ขอบคุณพี่มากๆถึงจะขาดไปไอตัวยิงนี่ก็เหอะนะครับผมแต่ก็ถือว่า เป็นรางวัลที่ผมดีใจมากที่ได้มันมานะครับผม นะก็ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและฝากกดไลค์แฟนเพจด้วยนะครับผม และอย่าลืมโดเนทให้ด้วยนะคะเป็นค่าข้าวและค่าไมโครโฟนที่ใช้ไปมันก็จะเจ๊งอีกครั้งหนึ่งนะครับผม โอเควันนี้ก็ไม่มีจะพูดแล้วแล้วเจอกันในคลิปต่อไปไซโยนาระไปแล้วบาย